สะกดตาแตก ซุปตาเมืองไทยอั้ม พัชราภา ฟาดลุคเสื้อกล้าม ลั่นเป็นใครก็ต้องมอง ชาวเน็ตแห่ซูม ขึ้นแท่นซุปตาเมืองไทย เวลาจะทำอะไรก็มักจะมีคนจับตา และเป็นกระแสอยู่ตลอดเวลาค่ะ สำหรับตัวแม่ของวงการบันเทิงอย่างอั้ม พัชราภา ซึ่งเรื่องการแต่งตัวก็เป็นที่สนใจของชาวเน็ต ไม่ว่าจะลุคไหนก็สร้างความฮือฮาอยู่ตลอดเวลา ล่าสุดทำเอาชาวเน็ตแห่ซูมตาแตกเลย เมื่อสาวอั้มมาในลุคชิลๆที่ดูเหมือนเบาแต่ไม่เบาเลยนะจ๊ะ โดยเจ้าตัวเสิร์ฟลุคเสื้อกล้ามสุดแซ่บโชว์ร่องอกร่องใจสุดเซ็กซี่ขยี้ โพสท่าสุด dark บอกได้คำเดียวว่าเป็นใครเห็นก็ต้องมอง เพราะว่าแซ่บจริงไม่อิงนิยายนะคะ จะรออะไรกันคะ เข้ามาขย่มยอดไลค์กันแบบรัวๆเลย